สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับพี่ดาในช่อง ห้าสิบ Fit อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ดาจะพามาออกกำลังกายต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะ พี่ดามั่นใจว่าสาวๆ หนุ่มๆ หลายคนก็คงอยากจะทำเหมือนพี่ดา งั้นเรามาทำไปด้วยกันนะคะ กระทุ้งนับหนึ่งนะคะ นับสองนะคะ เริ่มกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เน้นทำต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นอีกด้านหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นทั้งสองมุมนะคะ ต่อเนื่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไป พี่ดาจะทำให้เห็นข้างๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ สองเซตค่ะ ก็คือ ถอยมาอย่างนี้นะคะ เราจะได้บริเวณนี้เยอะเลยค่ะ เราก็ถีบไปนะคะ ถอยสลับนะคะ นับ ยี่สิบ คือหนึ่งเซต ทำด้วยด้วยกันทั้งหมด สองเซตนะคะ สตาร์ทค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ลืมบอกเพื่อนๆนะคะ ส้นเท้าตั้งค่ะ จะเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น จะมีการเกร็งบริเวณนี้ จะเป็นการเบิร์นบริเวณนี้ <coughs> เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเซตที่สองนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ การบริหารเราจะต้องสนุกไปกับมันนะคะเพื่อนๆ ทำเท่าที่ร่างกายของเราจะ ให้เราทำได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเร่ง slowly จะได้เยอะค่ะ ต่อไปเพื่อนๆ เราจะมาทำท่า พลังแบบนี้ แล้วก็ยืดขา นับสิบนะคะ นับสิบ ขวาสิบ ซ้ายสิบ เป็นยี่สิบ คือหนึ่งเซตนะคะ เราจะทำสองเซตค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท้องร้องค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากมากค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นไงคะเพื่อนๆ ทำได้นะ ช้าๆ เราไม่ต้องเร่งค่ะ เพราะเราต้องการเผาผลาญ ต่อไปพี่ดาจะทำท่าพลังหงายหลังฟรีสไตล์ ตามสรีระของร่างกายนะคะ ท่านี้จะได้การยืดเส้นยืดสายได้ได้บริเวณท้องทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่านี้เป็นท่าที่ฟรีสไตล์มากๆค่ะเพื่อนๆเป็นอะไรที่ว่าทำให้เราได้ยืดสรีระของเราให้เลือดลมของเราได้เดินสะดวกนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะตอนนี้พี่ดาจะหันข้างนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นทุกมุมค่ะ โอเคค่ะเริ่มค่ะ พยายามหน้าตรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไป จะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือ ยืดมา เตะไปให้สุดนะคะ จะนับหนึ่งนะคะทำทั้งหมดยี่สิบครั้งสองเซตค่ะ เริ่ม หนึ่งไม่ต้องเร่งนะคะ สอง สาม สี่โน้มตัวด้วยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปสลับนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ท่านี้จะได้บริเวณ สะโพกแล้วก็บริเวณเวลาเราทิ้งตัวไปนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ โน้มตัวไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะเพื่อนๆหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดไป ช้าๆนะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นตะคริวได้นะคะ บริเวณนี้ เพราะมีการเกร็งมากค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าต่อไป สองเซต ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมค่ะ พลั้งต่อยค่ะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเซตที่สองนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มาค่ะ ยี่สิบ สำเร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ สนุกหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพี่ดา ห้าสิบ Fit บ้างนะคะ จะได้ทำให้พี่ดามีกำลังใจในการรีดไขมัน